สวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ ยายทำพริกปลาทูนะคะ ลวกผัก มะเขือ ดอกแค แล้วก็กะหล่ำปี พริกปลาทูยายจะเอาพริกแห้งทำนะคะ พริกแห้งก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็พริกสด แต่บางครั้งยายก็พริกสดนะคะ เพราะว่าลูกกินพริกสด แต่ยายกินพริกแห้ง แล้วก็จะมีปลาทูหนึ่งตัวนะคะ ผักสดของยายนี่เลย ผักกาดฮ่องเต้ ถั่วพู หอม ต้นหอมนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน มากินข้าวนะคะ แอบน้องเหนือกินข้าวอีกเหมือนเดิม แค่นี้ยายก็อร่อยแล้ว นี่พริกปลาทูนะคะ จะราดลงไปเลย อร่อยนะคะ ลองทำดู เอาพริกแห้งทำนะคะ แล้วจะหอมพริกด้วย โอ้ แล้วจะหอมพริกด้วย ผักลวกกระดอกแคนี่แหละ มะเขือเป็นลูกเลย <coughs> ยายผัดไอ้นี่ด้วยนะ กะหล่ำปี แต่ยายไม่เอา กินข้าวที่มีผักนะ อร่อยมาก ดีกว่า <laughs> อันนี้ต้นหอม อร่อย ดอกแคเก็บเมื่อเช้านี้ เก็บสดๆ จะหวาน ถั่วพู อร่อยนะคะ ทุกคนมากินข้าวกับยายนะคะ ดอกแคหวาน เห็นไหม พริกแดงเลย <laughs> อร่อยค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ อร่อย แค่นี่ถั่วพู คลิปนี้ยายฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ